แวนแล้วบิดแลนแลนแลน มารวมกลุ่มกันทำตรวจสอบ
ขอบคุณค่ะ มาเมื่อกี้นี้ค่ะมันไม่แจ้งเตือนใช่ไหมจึง
บิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเต่าบิดกระบะบิดกระบือเจอจ่าเชยแล้วก็บิดกระพือบิดโบท็อกแล้วหน้ายังตึงบิดแล้วรวยสวยแล้ว sorry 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 จะบิดจนปวดตำรวจก็บิดอันนั้นก็บิดอันนั้นก็บิดจะมาไม่บิด
จางไปแล้ว
ชวนแม่เหมือนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่เหมือนน้องมาซ้อนมอไซค์เจอไปที่ได้แม่ไกลกันเจอไปที่ได้แม่ไกลกันสัญญาว่าพี่จะไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
กินพี่เดี๋ยวรอสักพักก่อน
ใครจ๊ะ
แม่
ว้าวสวยสวย พอดีเราพูดถึงจำเต็มปี
ขอบคุณค่ะ
อะไรเสร็จ บรรยากาศริมโขง
แม่มาไว้เถอะ
บรรยากาศริมโขงที่อยู่ว่ามีหมองอยู่ หากันนอนหลับ
ขึ้นคอนทุ่ม40ค่ะขอบคุณค่ะเย้ขอบคุณค่ะ
ฮะ ไปที่ขึ้นมาอาบน้ำเตะ ที่ขึ้นมาอาบน้ำเตะ แล้วแต่ ที่ว่าไปนั่งต่อบ่ ไปกินข้าวริมโขง
10 ชั่วโมงเลยดิ เออบอไปเออไปต่อก็ได้
บ้าก็ได้ดอกบอกจะลงไปรวด
อืม
พากันไปพาเขาไปกินข้าวเนี้ยก็บ้ากันเลยบรรยากาศริมโขงดีก็อย่างนี้
อยู่คอนต่อไหมผู้ใดขึ้นต่อเฮ้าพี่อยากเบิ่งอยู่ดิ
คนนี่แหละเรานี่แหละ รู้จะเบิ่งต่อตัว
ว่าน่าอยากเบิ่งกันพี่ปู
คนสุดท้ายบอกว่า
ติ
พูดนั่นนะ ไปกินกับปุ้นริมโขงมา ไปซื้อเกลือแร่มากิน ยังไปเติมมันนั่นต่ออีกเลย
วงซิวหุย วงซิวขึ้นต่อ
แล้วตุ้มหูมา กูที่ว่าเลิศแต่ว่าไม่ตุ้มหูอ่ะ
ตุ่มหูว่าเราแต่คนมันเลิศไง
บอแม่นใส่บอย่อยๆมา
บอบอบอ
หรือซื้อตุ้มหูมาเกิดก็คือ
จิโก
พอดีรองเท้าสีทองมันเส้นนั้นไม่เข้า ตอนแรกอันนี้ไม่ได้ซื้อรองเท้านะเกี้ยยกเอาไปเติมแล้วเนี่ย
ไม่รู้ใส่สีอย่าง
สีทองกับสีดำ กระโปรง ไปแด่ ร้านเดี่ยวความเซ็กซี่ต้องมา
นี่
งานหลายกัน
มันเป็นอย่างนี้นะ
มือมันจะหลาย
แบบนี้
เรื่องเนี่ยมาเรียก สีทองกับสีดำ
ต้องมันต้องเต็มทายนี่ด้วย
และยังไม่ได้รักใจ ถึงหัวใจเอาไว้สตรอเบอรี่ถุงมือสองอย่างนี้ละใครจะมาสนใจ ทำงานละหนักและก็ได้ตั้ง
เก็บของไปลำตัว
หันมาใช้สอยเราจะให้ทำไง
ที่ไม่ได้เสียเวลา
ไม่พอ
บอกอีกชั่วโมงก็เป็นยัง
ที่โท
ห้องดับเนาะ
ห้องกระดาษตำลงไป
โคราชกินเลี้ยงสนุกมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นชัดหรือยังแม่ ยืนหรือเปล่า
วอร์มฮะ วอร์มร่างกายฮะ มา อยู่
กางเกงยีนก็ไม่อินชีนแดงเสื้อตัวแพงไม่อินกัมพูชาใส่คนบนละของอเม
ท่านี้แล้วนี่บอกไป
ริกานำเข้ามา
เอาก็ไปหากินบ่เมียบ่
เป็นนายแบบเสื้อผ้า
เจ้าหน่อย กินน้ำก่อน
เจอที่ไหนต้องขอลองคุณรา
แค่กันน้ำขวดขวดเดียว
ของแท้ทั้งนั้นจนก็เป็นคนดี
พี่นอนอยู่เลย ไม่บอกว่าหากิน
เอ้าเมียก็ได้กี่ไรสดอยู่
ถึงยังเลขจากลุงเมืองเลยครับสามต่อจากลุงเมียเถอะ
แน่ เปิดตัว ยังเลยค่ะ สวัสดี อะไร คุณพีพี ไปสองมือกำเต้าเอวเราปากดู
สวัสดีอุดรธานีครับ
วอร์มฮะ เพราะวันนี้เราจะมีเพลงที่ เฮาสิเด็ดเต้นเพลงนี้ EDM มื้อนี้จะคลิปใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้าปายสบู่สุกคนค่ะ มื้อนี้เลทสคริปต์ใหม่เด้ ขอบคุณครับน่ารักจัง นี่เอาเรื่องนี้ เปิดดังๆแข่งกันอ่ะ เออ ตอบ พี่ตูนจะมาเหรอคะ นี่ เด้อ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  อันนี้ก็จะเป็นท่านี้ไปก่อนนะคะ มาเตรียมตัว ตั้งแขน
แล้วหนาอุ้มแพงต่อ แบ่งขายลอตเตอรี่เที่ยวไปทุกที่ที่พระคนคุณรวยมาแล้วแล้วก็สาวมาเลยฮอตมือที่ไปกับพ่อ
อุ้ยตาคางนี้ไม่ได้คางนี้ถือไม่
ที่โชว์ที่สิบหกขอให้ดวงถึงไปบอลให้มาสู้จุดนี้งานกดสิบฉีด
แม่เมีย
เสียงฟ้าห้องตึกสักคู่กระดึงไปเฮ็ดหน้า ประบันเสียงฟ้าห้องตึกสักคู่กระดึงไปเฮ็ดหน้า
คือเก่า นะ ฟิวมาละ อ่ะ
นั่งกินเขาไปไหน
ปวดขาครับโคราชกิเลียน มา มีอีลีได้ทานี่มือนี่ เดี๋ยว มันต้องตั้งแขนด้วยนะฮะ เหงาดิ รับงานที่เคยขายลอตเตอรี่ อ้าวตั้งแขนมา สาวเลยแล้วไม่เคยขี่คร้านแพ้ป้างานแล้วไม่เคยเอาสองมือเคยอุ้มมันกาแล้วให้แล้วนำมาอุ้มแพงต่อเลยอุ้มแพงขายลอตเตอรี่เราไปทุกที่จะผู้คนคุ้นเคยมาแล้วแล้วสาวเมืองเลยฮอตมือที่เคยกับพ่อกันเชียร์หนึ่งวันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่16ขอให้ดวงถึงโอ้ยพอหนึ่งมาซื้อโชคดีลอดจนซื้อขี่จึงได้เงิน101หลอกวันเสียงฟ้าห้องตึกสิกับคู่กระดึงและเฮ็ดนาคือเก่ารอวันเสียงฟ้าห้องตึกสิกับคู่กระดึงและเฮ็ดนาคือเก่า
ไม่ต้องกลับมาอาบดอกเดี๋ยวเสร็จงานเราไปกินเขาริมโขงดีกว่า เนาะว่าบ่
มี
นั่งรอสู
โอ้ โอ้
ไม่ร้านมันน่านั่งกินไง
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันลงในช่วงนี้ส่งตะวันตกสุดท้ายค่ะ
มันจะเป็นแบบแซ่บแบบแซ่บ กินแล้วเราก็ออกไปเลยเราจะไปภูพาน
โอ้เมสิตาย โอ้เมสิตาย นี่แค่วอร์มนะฮะ
ขึ้นเขาภูพานเหรอเนาะ
เอา ยังเนาะบัดนี้ว่าซั่นไม่เอว่ะ
ขอบคุณมากไม่ใส่ไม่น้องนะไม่ที่ขอบคุณ
เออ
แม่ขอบคุณแม่รักพัชรีทีมงานคอนเสิร์ตสมัยค่ะ ไปหัวใจ
ไม่เอาเลย
ขอบคุณพี่น้องที่ยังอยู่น้ำกันในช่วงนี้
เอาลงเนี่ย เอาแม่ลงเนี่ย
เราไปนั่งร้านเบียร์ใช่ไหมพี่
เออผมไปนั่งกินสักเบาๆสักสอง tower
ไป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 
อ๋อเขาไม่ใจหมูไปทางร้าน
อุ้ยขอบคุณแม่เอค่ะไปแม่ไปยกเอฟ
ไม่แต่ริมโขงนะหมาหน่อยเพื่อนแรงถึงริมโขงเนี่ย เดี๋ยวเลิกงานแล้วเราค่อยไปกิน
18 ปีใหญ่ปานนี้มีหมอยไป เอาแม่ลงเนี่ยเอาแม่ลง ไปเยอะเอฟเอฟเอฟขอบคุณแม่เอค่ะไปแม่
เอ๊ะ
ดึง
ปีนไปข้างบ้านผมใส่กางเกงนอกรถ
อุ้ยทาเขาขึ้นเลยเถอะ
มันมีสุขจงสุขเถิด
มื้อนี้
อย่าได้จนสิ่งใดผ่าน
มื้อนี้ล้น มื้อนี้แท็กซี่มาล้น
พวกเราน้องนางแดนเซอร์ที่ได้มา
อุ้ยพีท่านี่เลิศเลิศ
ขอให้ท่านจงอยู่สุขสำราญ
ไม่ได้ไหนวะ เฮ้ยเนี่ย
จะรับไปก็รับไปอย่าได้ค่ะ พวกเราอาจจะไม่ถูกใจนักหนา แต่เต็มที่กับ
แม่เอหมดสวนเลย
ลีลา
ดอกกุหลาบ
แต่หวังว่าจะได้
ขอบคุณค่ะขึ้นไว้ที่เหมือนแหงเออเอาดู
มันหนามันหนาหยือคนหลาย
เก็บ energy ไว้ก่อน ขอบคุณ399ดอกจากแม่เอนะคะ เออ ไป
เอามือนะ
ขอบคุณพี่แคนค่ะ
ศิลปะอีสานบ้านเฮาหมอลำสิ่งหมอลำยาวตรงนี้ก่อนเกี่ยวหมอลำไฟหญิงและหมอลำไฟชาย
มาถือใครมามาถือใครมาวันนี้มาถือใครมา
ไฟพัสลีเป็นหมอลำไฟหญิงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ลูกเหรอ เอ๊ะใครเป็นลูกเหรอ
เดี๋ยวเหนื่อยลูกพักก่อน มวนจอยจอยแห้ง เออ นครพนมเขาต้องร้องเพลงนี้ ไปเล่นนครพนมกับน้องบอ มาซื้อเพลงอย่างก่อน เพลงพี่ตายไหม
ไปคิดหมอลำต้องฉ่ำนครพนม
ฉ่ำอยู่แล้วมือนี่แบบเลิศๆเลย
ฟังนะคุณงานเรียนนี้แต่หมอลำไปเตยยังเล่นน่ะ คนเยอะมาก แต่นครพนมเลิศอีหลียังอยากเขาอยู่เลย เรียนแล้วเขาไปไหวนั่นบ่ไปไหวปูบ่
ที่มีคางคกด้วย
ไม่อันนั้นยโสธร
ว่าเราอันนั้นยโซ
บ้านพญานั่นไง
อ๋อยโสบ้านพี่หม่ำ
นาคราช
ขอบคุณนะคะ
ควรจริงๆที่ควรไหว้ขอพรนะผู้จริงมาไหวแล้วรอบนี้
บอ
อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาวยาวยาว
เขาไปไหวเนาะตอนวันเขามาไหวเขา ได้มาบ่สั่นมาน้ำเนี่ย เขาบอกไหว้ครบสาม
มามาขึ้นทายถูกอยู่
เขาบอกไหว้ครบสามครั้งที่ครั้งที่สอง
เขาถ่ายรูปครอบครัว
แต่ว่าธาตุพนมนี่ครบสามแล้ว
แมน แต่ว่าบ่มีเจยกอยู่เนาะ
บอเคชัด
เอาเขาขึ้นหนาเป็นหยังขนาดข้างหลังน่ะ
เขาจะไปนั่งกินเบียร์
พี่น้อง
ขึ้นหน้าไปหน้าห้าน
เขาจะไปกินเบียร์ริมโขง
มันสาวเอ็นเคเมื่อวาน
คือว่านั่ง
เออ
นั่งลงดี
พี่ทำไมพี่เซ็ตผมอะไรนะเป๊ะจังเลย
ไป ไป ไม่ได้ไหนก่อน
ที่เราไปหน้าห้านเลย ที่เราไปงานต่อเลยเอ้า ได้ถามฟ้าลาสองจอบเลยว่าสำหรับว่าอะไรที่ไปใส่
ๆเป็นอย่างก็เนี่ยตัว
บอไป
อาจารย์เข้า
ไปเบิ่งหมอลำต่อ
บ่แม่น
มือนี่หลักแม่สิบอกเขาปาดออกให้
รั่วเลยครับ
กูสิปาดมือแรกนี่ล่ะ เป็นอย่างก็บ่นัก
ผมได้บัตร
พอต่อขึ้นหนาพอต่อขึ้นหนาแม่
ไม่ได้
มาสอนพี่เด้งแน่น้องยู่ว่าสั่นบ่อยากเลยพี่ กลางขาออกซี่กวางจะน้อยเลยพี่เพิด
ไม่แต่เกงนี้สวยสิ
งัดลง
แต่เสียดายเกงในไม่ค่อยอยากใส่เลย
แล้วนี่ขอท่าแปลงครับไล่ดับไล่
รอละ
สังเกต
ไม่ได้ครับได้
ทำไมไม่ทำผมน่ะ
ใครให้มาเต้นโยะในนี้ทำไมเต้นเยอะ
เต้นยังสี่เฮ้ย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 ไป
เอาน้ำ
ช่วยด้วยทุกคน
โอ้ยนี่นางโอ้ยแทบหักโทษแนวใดแทบทบหักทบแนวใด
โอ้ คนในไลฟ์บอกเอื่อม พี่เขาต้องเต้นท่านี่พี่
โอ้ยน้ำ
ใจเย็นใจเย็น
น้ำแตก เช็ดน้ำหน่อย น้ำเหี้ย
เอาผมว่าดีวะ
ไม่เป็นแบบ
อ๋อ มื่นเทียนเนาะบัดนี้พี่ละทราบ พี่ก็อดหัวแท้
เหงาเราอยู่ห้องกูดิ
เออ
ทุกคน
เรามีท่าฟ้อนไหม กินเข่าวมากพี่น้องมาหนูว่า หนูไป
นี่ได้ลงอันนะคะ
แอบรักแอบมอง ดีทั้งครู พี่ตูนไปแล้วพี่ตูนไปแล้ว ว้าวน้ำพริกกะปิ กับไข่ต้มนะ เมนูวันนี้จริงๆหนูค้นปลากระป๋อง แต่มันไม่มียี่ห้อที่หนูกิน เป็น ให้เลย โปรดิวเซอร์ที่ชอบกินปลากระป๋อง ดาราบา พี่ตูน นครพนมแมนจ้าขอบคุณค่ะ มือนี้อยู่นครพนมค่ะพี่น้อง อุ้ย ไข่
เอา
ไม่เป็นไรตัวเลย
ตาม
ไม่ไปกินเหล้าแดงได้ไหมได้อะไรตัวเรือ
เฮ้ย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 
ไม่เดี๋ยวเลิกแล้วว่าจะพาไปนั่ง
ทรงผมแม่เจนเจนอีกแล้ว
อยู่ตรงนั้น รู้
ขอบคุณค่ะทรงผมจึ้งใช่
รู้ เจ็บน้อยไม่เหลือใคร
วงซิล อุ้ยวงซิล้อยากดู
โอ คุยด้วย
ไปทางไหน สิพาไปหาลำซี่ ไปหากินลาบกินควายลาบควายซอยจุ
คนนครพนมคิดถึงบ้านเลย เอาตอนนี้อยู่ไหนคะ
ขอเสียงคนที่ไม่ได้มากับผัวหน่อยแล้ว
เออ
เออเออ
ลำซี่อร่อยครับผม
แต่งตัวแบบนี้น่ารักขอบคุณครับ
ฝากเพลงเปราะบางด้วยนะพี่บอกขึ้นเรือผิด
<laughs>
เรือหมดเหรอ
เองเบิ่งนครพนม
เออแมนซื้อเพลงเบิงนครพนม
ไปเบิ่งนครพนม
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย ไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่ได้กินดอกไข่นี่ไปน้ำเกลือหมดแล้ว
หัวใจพลับเธอ เธอที่คือเรา
อิงขนองลำ
อือ
เขาไปไม่ กลับ
เขาลาไปละ
เปรียบดังสายน้ำชีหัวใจลอยลอย
อ่ะเปิดไอมอนเคน
แต่เฟิร์สมีกะเพราอยู่นะกินไหม
สาวคนสวย
เฟิร์สมีกะเพรากล่องนึง กินไหม
จะไม่กินหรอ
เดี๋ยวนี่กินอันข้าวปั้นก็ได้เพราะนี่สั่งมาสองอย่าง นี่มีข้าวปั้นสอง
ไม่กินนะ
ลองท้อง ลองท้องไปก่อนเพราะว่าเสร็จงานแล้วเดี๋ยวพาไปนั่งกิน
โอ้ย
โอ้ยไม่หิวเท่าไหร่ตัวเองอยากกินเลย
แอวอ่อนๆเด้อ
ถ้าจะกินข้าวนะ
แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่เฟิร์สมีข้าวปั้นอยู่
ฉันเหงาอ่ะ
วันนี้แม่อุ้มไลฟ์ไหมวะ
ไหลไหลไหล
วันนี้ไม่อุ้มไม่อะไรไม่อุ้มจะดื่มน้ำยาความกล้า
น้ำยาแห่งความกล้านี่คือใคร
แม่กับเฟิร์สดื่มได้แต่พีอาจจะได้ช่วยพ่อขับโอ้
ให้ฉายานี้มา
เผื่อพ่อง่วงเราจะไม่เสียเวลาไงหรือเราจะให้แกนอน
นอนเลย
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 แสดงว่าถ้าเราสั่ง
ฉันสั่งเลยนอนเลย กี่ชั่วโมงเลยแบบ เหรอ
แม่นจาก
ไม่แกจะพาไปตรงนี้ไง ข้ามไปทางสมเด็จใกล้ตรงนี้
กี่ชั่วโมงครับ
แซ่บๆจ้าพี่น้อง
ประมาณนั้นล่ะนครพนม กรุงเทพก็ร้องมาเดี๋ยว8 ชั่วโมงหน่อย อุดร8 ชั่วโมงนครพนม
ทุ่ม40นะคะ แม่จะไปอาบน้ำแล้วลูกได้เลยค่ะแม่
เหลือเวลาอีกประมาณ 50 นาทีเดี๋ยวได้ขึ้นแล้วค่ะ
น้ำเจ้าไผมาเห็นกับซา
หมาหน่อยหกตัวแต่มันเลียนริมโขงมันเหี่ยวจะนอน เอ๊ะอากาศ
ก็สาวก็กันยามกับเป้าเที่ยวมาซอยให้มองแค่วันละน้อย ชิมยิ้มวันละหน่อยนั่งนักตะซอยมาเสริมกำลังใจเสริมข้อใดนั้นมีความสดใสนั้นไป
เรียนถามเมื่อกี้บอกว่าวันนี้ไม่มีแฟนสุดท้ายนะครับบ่มีหรอครับ
หัวใจนั้นจะน้ำไปละสุดไปมาพอสำนักไว้เก่งแม่มายังสำนักไว้เก่งแม่มายังนี้
จบ พอเริ่ม
แซ่บ
แต่คนมาทำให้ดังความสุขเป็นคุณออกผู้ก็เที่ยวมาคอยตำรวจ
เกินไหม
ไม่กินเลยพี่จะกินข้าวปั้น
นั้นก็คอยมาคุมสาวจากโตมามาทุกก็ไอที่เราหัวใจ
ทำไมเราเกรงใจล่ะหมกแล้วนะ
เออ
ชาย
กินเลยไม่ต้องเกรงใจหรอกแต่นี่ก็หิวข้าวอยู่
แอบกันให้มอง ไปน้อง
แอ
แอร์
อาบ พี่อาบ
พี่ชาย เป็นคนสวยแม่สุดคนเดียว ไปจองนั้นเธอไปมองยามเศร้ายามคำแน่
เบิ่งหน้ามาอุดรผัว ถ่ายโพสต์รูปเซ็กซี่
ยังมีคนนั้นจะมา
อืม
ไปก็ได้จอ
เพื่อ
เป็นนายคนชอบไม่หลงมาสาวสวย
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวแล้วเนี่ย
น้องโอ้ยตาย
เจ้าของมาหาเต้นนะ
ไปนำ
ไม่เลิกนี่ไงโอ
เจ้าของมาเต้นมาห้างตาซ้ำหน้าบวมไป
แต่พวกผมถ้าได้เศร้าอยู่3 ปีที่พักเข้าซ้ำพันเศร้าบน
แข็งแรงแข็งแรงครับ
แล้วเบิ่งผัวโพสต์รูปเซ็กซี่บัดนี้
ปีนี้อากาศหนาวดีถึงใจครับ
กินเขาวก็ไม่ร้องเพลงสิได้ผัวเท่าเอา
พี่น้องแฟนๆรักษาสุขภาพได้หลายครับ
สมพรปากดีคุณพี่ นั่งอยู่ข้างหลัง
โอ้ยนี่นะ โอ้ยนี่นะ
ขอบคุณผ่ากำงามครับผู้บ่าวสับหน่อย
ป้าจวดตะเวนจวดตะเวน
โอ้ยเงินก็โอนให้คนละพันแล้วก็ว่ากันสร้างกี่กับสร้างเดียว
ไม่
ก็มาเลี้ยงแม่แล้วกันถ้างั้นอ่ะ
เก็บเป็น pocket money เติมน้ำมันฮาร์เลย์เดวิสัน
เติมไปยังตัวอะไรที่เด็ก
เครื่องขับไง
ขอบคุณครับ
อ๋อก็หัวครับเนี่ย <laughs> อ่า ป้าพี่น้องหัวค่ะ เพลงสั่นไปค่ะ ช่วงนี้ขายสวยมันขายไม่ออกก็เลยขายผัก
โยกให้คอยได้ผู้บ่าวเด้อ มันจะงงไง
ขายสวยแล้วเหรอเนี่ย
บ่ค่อยขาย
ไปกินคำใหญ่หลายได้ไป
บอกกระซังแน่มาเลิศเลิศเลิศเอาสิล่ะ คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ขายสวยกี่โมงไปอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
จ้า หลอกกี่โมงติดแอคน่ะ
มองเห็น
อาบ
ที่มีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ
เขามีเพื่อนเหรอ
เขาคำตกรอดตอนนั้น
อุ๊ย กินน้ำพริกกะปิร้องเพลงอ่านหน้าเวทีส่งไมค์ให้
ยังเจอ หัวใจพลับเพลอเห็นเธอและพี่เดินราวราว
ขอบคุณครับ
แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี
อยู่ดาว
หัวใจลอยลองจะย้อนคืนไปวันปีคำลำน้ำชี
โอ้โหเล่นที่หวีผมเหรอ อยู่เลยเนี่ย
ไม่ไปไม่มีย้อน
คนข้างหลังจะถามว่าพี่เท่หรือไม่
มีใครที่เท่บ้างครับ
นี่ผมนี่
ฟ้าเยอะแยะ แล้วใดๆคือมีตารางเตียง
ไม่เหรอ
แม่ไปทัวร์มาแล้ว
เอาเลยแล้ว
แม่ไปกินข้าวปุ้นสาว ข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
เออ
แซ่บมาก แล้วที่นี่ก็
มาจูว่าแม่กูมานบัดนี้พี่ราชา
มันมีทุกอย่าง
แม่
แต่ว่าทุกร้านขายมันเป็นร้านเดียว กินของเดี๋ยวเสร็จงานแล้วไม่กินอะไรนะ ไปร้านกะทิกับเจ๊โต๊ะเดียว เออ หรือไปถือไปอยากกันมาไงมันนั่นไม่แน่น่ะ แต่แม่หักเงินเดือนไม่ได้
คนข้างหลังเป็นตาอ้วนอัวแท้เนาะมือนี่พะนะ อ้วนอัวม่วนอาหารบ่
พลังของเบอร์ดี้ครับ
อืม คนกินกาแฟไงมันเลยดีด
บอกหลับไปแล้วเนี่ยแบบหลับไปแล้วละเมอสักพัก ตอนเขาซาวเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นเพลงกันขึ้นมา ตื่นเลยว่ายังหลับอยู่เขาจะตื่นแล้วอะ
ว้าวสวัสดีเกือบ800ท่านนะคะ บ่กินก็ดีด <laughs> โอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวหนูไปทำธุระก่อนนะคะไปเคลียร์ร่างกายเราจะไปลงผิวลงอะไรแล้วเออเหยียบตีน
ครับ <laughs> ทำไมไม่มีนิกนะคนในหน้า
บายบาย